ปัญหาที่สั่นไหวในประเทศญี่ปุ่น หุ้นค้าปลีกและท่องเที่ยวร่วงลงเหลือเพียง 11% หลังจากการโต้ตอบกับจีน แต่ทำไมถึงเกิดขึ้น วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 เวลา 12:32 น.ปัญหาที่สั่นไหวในประเทศญี่ปุ่น หุ้นค้าปลีกและท่องเที่ยวร่วงลงเหลือเพียง 11% หลังจากการโต้ตอบกับจีน แต่ทำไมถึงเกิดขึ้น วันนี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากการโต้ตอบทางการทูตระหว่างประเทศญี่ปุ่นและจีนทำให้หุ้นค้าปลีกและท่องเที่ยวร่วงลงอย่างรวดเร็วในเช้าวันจันทร์หลังจากการโต้ตอบระหว่างผู้นำสองประเทศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา วิวาทะที่กระทบทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว หุ้นของบริษัทอิเซเทิร์นมิซูโคชิโฮลดิ้งผู้ดำเนินงานห้างสรรพสินค้ามิซูโคชิและอิเซเทิร์นลดลงมากที่สุดถึง 12% ในช่วงเช้าวันจันทร์ในขณะที่หุ้นของบริษัทเครื่องสำอางชิเซโดลดลง 11% และบริษัทเรอาฮินเคอคอคุผู้ดำเนินงานสินค้าทั่วไปแบรนด์มูจิลดลงมากกว่า 11% ไม่เพียงเท่านั้นหุ้นของ Oriental Land ผู้ดำเนินงานโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทลดลงกว่า 5% หุ้นของสายการบิน ANA Holdings และ Japan Airlines ลดลงเป็นเช่นกันทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นร่วงลงตามไปด้วย ความตึงเครียดทางการทูต จีนส่งคำเตือนสำคัญ ความตึงเครียดระหว่างญี่ปุ่นและจีนเริ่มเกิดขึ้นหลังจากนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ซานาเอะ ทาคาอิจิ กล่าวถึงกรณีที่จะตอบโต้การโจมตีไต้หวันว่าเป็นสถานการณ์ภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของชาติซึ่งกระทบต่อกฎหมายความมั่นคงปี 2015 ที่ระบุว่าการโจมตีพันธมิตรเป็นการเป็นภัยคุกคามจริงต่อประเทศญี่ปุ่น จีนไม่ยอมใครกับคำกล่าวของญี่ปุ่นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีน หลินเจี้ยน ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าถ้าญี่ปุ่นแทรกแซงทางทหารใดๆในช่องแคบไต้หวันจะถือเป็นการรุกรานและจีนจะตอบโต้ด้วยมาตรการที่เด็ดขาด การลดนักท่องเที่ยวจีนอาจกระทบเศรษฐกิจญี่ปุ่น นักเศรษฐศาสตร์จากโนมูระรีเสิร์ชอินสติจูตกล่าวว่าการลดจำนวนนักท่องเที่ยวจีนอาจกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นหากมีการลดนักท่องเที่ยวจีนอย่างมีนัยสำคัญอาจทำให้ GDP ในไตรมาส 4 มีความเป็นไปได้ที่จะติดลบซึ่งจะเป็นการหดตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นติดต่อกัน 2 ไตรมาส ข้อคิดเห็นของผู้เขียนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน การโต้ตอบระหว่างญี่ปุ่นและจีนเป็นประเด็นที่ซับซ้อนและไม่เพียงแค่การโต้ตอบทางการทูตมันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์การเมืองและความต้องการทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ การลดนักท่องเที่ยวจีนอาจกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นแต่ก็อาจเป็นการปกป้องความมั่นคงของประเทศคุณคิดว่าการทำสัญญานี้เป็นการทำที่ถูกต้องหรือไม่อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง